ครูดาวเรืองมาแล้วค่ะครูเดน่า วันนี้มา แบ่งปันอีกแล้วค่ะแบ่งปัน เกี่ยวกับชีวิตดีๆเราสร้างได้นะคะทุกคน วันนี้วันที่11เดือน1พ.ศ. 2568 2025ค่ะนะคะวันนี้ เรามา สร้างชีวิต สมาธิสร้างความสุขสร้างชีวิตใหม่ ชีวิตดีๆเราสร้างได้นะคะทุกคนเพราะครู เป็นคนหนึ่งที่ ได้ ผลลัพธ์นะคะก็ออกมาแบ่งปันตื่น รู้ในตนนะคะตื่นรู้ว่าชีวิตของเราเราสามารถที่จะมีความสุขได้ ด้วยการอนุญาตตัวเองค่ะนะคะ ตอนแรก นะคะ ยังไม่ตื่นขนาดนี้ปีนี้ตื่น รู้นะคะก็ตื่นทำตื่นรู้ตื่นรู้ในตนก็ดูแล ตัวเราให้มีความสุขค่ะเพื่อดึงดูดความโชคดีดึงดูดการงานการเงินความรักสุขภาพ เราสร้างได้นะคะ วันนี้ฝึกตัวเราเองให้รู้เท่าทัน อารมณ์รู้เท่าทันความคิดนะคะการ สำเร็จ ความสำเร็จง่ายๆสบายๆนะคะได้ออกมาแบ่งปันนะคะมีความสุข นะคะเราเอาลงไปลงมือทำเลยนะคะทุกคน วันนี้ชีวิตดีๆเราสร้างได้นะคะ ทำงานไปด้วยมีความสุขไปด้วยนะคะ ไม่โทษตัวเราเองไม่โทษคนอื่นนะคะไม่โทษ เหตุการณ์สถานการณ์ที่เข้ามานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างดีเสมอนะคะวันนี้ มีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับ ชีวิตดีๆนะคะที่เราสร้างเองนะคะสร้างได้ นะคะทำสมาธิควบคู่ไปด้วยนะคะ กฎแรงดึงดูดทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ เรานะคะส่งความ ปรารถนาต้องการแบบไหนออกไปนะคะเหมือนเราเป็น เสาสัญญาณนะคะที่ส่งออกไปนะคะเพื่อ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เราต้องมาฝึกตัวเราเองค่ะฝึกให้เราได้ มีชีวิตที่มีความสุขนะคะไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการที่เราปรารถนานะคะสร้างได้ทุกคนนะคะ วันนี้มีความสุขการแบ่งปันและได้ตื่นรู้และตื่น เหมือนนะคะที่เขาพูดกันคือคนตื่นรู้ตื่นธรรมนะคะตื่น การมีชีวิตที่มีความสุขเราต้องทำเองสร้างเองรู้สึกเองพูดเองนะคะลงมือทำทุกวันค่ะนะคะสิ่งที่ปรารถนาต้องการ ส่งความปรารถนาต้องการนะคะขอ เชื่อและรอรับแบบสบายๆนะคะทำงานไปด้วย นะคะมีความสุขไปด้วยนะคะ วันนี้เรายังไม่เข้าถึงวิธีการนะคะเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนะคะเราค่อยๆ ติดตามกันไปนะคะ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเดินไปด้วยกันนะคะไม่มีใคร เก่งมาตั้งแต่เกิดนะคะ เราต้องมาเรียนรู้และลงมือทำเพื่อพัฒนาตัวเอง พัฒนา จิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้นนะคะ วันนี้มีความสุขกับ ทำสมาธินะคะ ได้ ชีวิตดีขึ้นนะคะ และดูแลคนรอบข้างนะ ดูแลตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ดูแลคนรอบข้าง ให้เขามีความสุขนะคะ อาจจะไม่ ตรงกับนะคะ กับใครนะคะ บางทีเขายังไม่เข้าใจไม่เข้าถึงเราไม่ว่าเขานะคะ แต่เรารู้แล้วนะคะ ตื่นรู้ในตน ตื่นรู้ธรรม ตื่นรู้นะคะ ก็คือรู้ว่าตัวเรามี ศักยภาพ มี ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ปรารถนาต้องการที่เราส่งออกไปและเราสามารถที่จะมีได้ด้วย ฝึกตัวเองให้มีจิตใจที่เข้มแข็งและมีพลังนะคะ คิดบวก นะคะ คิดดี คิดบวก รู้สึกดี รู้สึกบวก พูดดี พูดบวก ลงมือทำทุกวัน ผลลัพธ์ชีวิตดีดีแน่นอนนะคะ ทุกคน ฝึกสมาธิไปด้วยนะคะ มีความสุขไปด้วยนะคะ ชีวิตของเรานะคะ ดีขึ้น ทุกวันนะคะ มีความรุ่งเรืองของชีวิตเพิ่มพลังงานดีๆให้กับชีวิตของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ ด้วย ความ สุขที่ได้มาแบ่งปันนะคะครูดาวเรืองและครูเดียน่าเนี่ย ชีวิต สมาธินะสร้างความสุข ชีวิตดีๆเราสร้างได้นะด้วยสมาธิ นะคะดูลมหายใจเข้าออกของเรานะคะถ้ารู้สึกหงุดหงิดรู้สึกอารมณ์เหวี่ยงวีนรู้สึกงอแงนะคะ ไม่มี กำลังใจนะคะเราต้อง หลับตาและหายใจยาวๆหายใจผ่อนคลายสบายๆนะคะช่วยได้ค่ะครูทำได้แล้วครูก็อยากออกมาแบ่งปันนะคะทุกคน นะคะชีวิตดีๆเราสร้างได้นะคะด้วยตัวเราเอง นะคะและวันนี้นะคะมาพบกันใหม่ได้นะคะติดตามครูเดน่าครูดาวเรืองนะคะ สมาธิสร้างความสุขชีวิตดีๆนะคะ ด้วยละ